สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องอมิตตาชาแนลนะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับเอาโชคลาภหวยฮานอยเนาะค่ะ มาฝากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หวยลาวเนาะค่ะ เป็นจังใดเนาะค่ะ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปเกี่ยวกับหวยฮานอยหวยลาวมื้อนี้ โชคดีหมานๆ กันสุผู้สุคนอยู่บ่เนาะค่ะท่านผู้ชม หวยฮานอยก็เข้าล่างเนาะค่ะ ล่างปกติเนาะค่ะ 95 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หวยลาวก็เข้าบนเนาะค่ะ 84 เนาะค่ะ ที่บ่ได้ลงสองตัวก็คือบ่ได้ตัดเนาะค่ะเนาะ ลงไป 284 มันก็ออก 784 เนาะค่ะเนาะ หวยลาวเนาะค่ะ ก็เข้าเตะเข้าโกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็หวังว่าท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคงจะโชคดีกันทุกคู่ทุกคนทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ที่หวยเข้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ฝากให้ท่านกดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอมิตตาชาแนลแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ยังบ่มีคนติดตามหลายเนาะค่ะเนาะ แต่หวยนั่นเข้าแทบทุกมื้อนะคะ ก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ดีใจเนาะค่ะที่นำหวยดีหวยเด็ดมาฝาก FC ท่านผู้ชมเนาะค่ะ บางเทื่อก็บ่ได้ลงให้สองตัวเนาะค่ะ บ่ได้ตัดเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ตัดเนาะค่ะ ถ้าตัดก็สองตัวตรงๆ กับ 84 เนาะค่ะ หวยลาวเนาะค่ะ ท้ายๆ คลิปก็ลงสามตัวให้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่มันก็เข้าแค่สองตัวเนาะค่ะ ก็ยังดีเนาะค่ะที่มันเข้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มาทักทายหลังที่หวยออกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ค่อยทักทาย FC ท่านผู้ชมเนาะค่ะ สถานที่อัดคลิปมันบ่สะดวกเนาะค่ะ <laughs> ก็คงจะพอเข้าใจกันเนาะค่ะ บ้านพื้นเพบ้านเฮาเนาะค่ะ บ่ได้มีห้องอัดคลิปอัดเสียงเนาะค่ะ เฮ็ดแบบธรรมชาติธรรมชาติกะ ถ้ามันบ่สะดวกหรือว่ามันบ่ถืกอกถืกใจ FC ที่เข้ามาติดตามช่องอมิตตาชาแนลก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะขอความเห็นอกเห็นใจเนาะค่ะ ให้แอดแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งเว้าให้กันเด้อค่ะเด้อ ขอแต่ให้หวยมันเข้าทุกมื้อทุกมื้อก็พอใจแล้วเนาะค่ะ สำหรับแอดนะคะ ท่านที่โชคดีกะดีใจนำเนาะค่ะ แต่กะกำหนดบ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมว่าหวยตัวนี้มันสิออกปกติ ออกพิเศษ หรือว่าออก VIP เนาะค่ะ แอดก็บ่ตรัสรู้ได้เนาะค่ะ แต่ก็ลุ้นเบิ่งแล้วก็ใช้พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังในการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ก็จะให้มีสติเนาะค่ะ บ่แม่นเฮาสิทุ่มเอาทุ่มเอา บางเทื่อมันทุ่ม โตเฮาทุ่มมันบ่ออก มันมาออกทีหลัง เฮาเซาทุ่มก็มีเนาะค่ะ แอดก็คือเคยเจอคือกัน บ่แม่นสิได้คู่มื้อคู่มื้อเด้ค่ะ หวยนั่นถูกทุกมื้อนะคะ ก็ว่าได้ แต่ว่าคนซื้อเฮานี่ คนลงทุนเฮานี่ คนลุ้นเฮานี่ มันจะลุ้นถูกช่วงมันออกบ่เนาะค่ะ <laughs> หวยนั่นมันก็บ่สามารถตรัสรู้ได้ แต่มันเข้าก็ดีแล้วล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็พยายามหาตัวเด็ดๆดีๆมาฝากเนาะค่ะ ก็ดีใจนำทุกท่านนะคะ ที่ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ก็พอได้กินได้ทานเนาะค่ะเนาะ แบ่งกินแบ่งทานนำเด้อค่ะเด้อ เอาไปเฮ็ดบุญ เอาไปเป็นบุญหนุนนำเนาะค่ะ บุญต่อโชคต่อลาภเนี่ย ให้เฮาได้โชคได้ลาภ ให้เฮาได้มีบุญเนาะค่ะ ได้เป็นโชคเป็นลาภต่อไปเนาะค่ะ บุญเก่าเนาะค่ะ ที่เฮาได้โชคได้ลาภ เพิ่นว่าเงินเทวดาเนาะค่ะ บุญเก่าเฮาสั่งสมมาเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีโชค บ่มีวาสนา บ่มีบุญเก่านั่น บ่ได้เงินเทวดาเด้ค่ะท่านผู้ชม ซื้อก็บ่ถืก ซื้อหม่องหนึ่งมันออกหม่องหนึ่ง ซื้อนอยหนึ่งมันออกนอยหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ เซาซื้อมันก็ออกจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ถ้าได้เงินเทวดาแล้วก็กินทานนำเพิ่นเนาะค่ะ ฝากเอฟซีท่านผู้ชมเนาะค่ะ เฮาไปทำบุญ เฮาก็อุทิศให้เทวดานำแหน่ ผู้เพิ่นรักสมรักษา ผู้เพิ่นคอยเบิ่งคอยแยงเฮาเนาะค่ะ เทวดามีพลังเพิ่นก็ซอยเฮาเด้ค่ะ เพิ่นก็ซอยเฮาให้เฮาได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะ ทำบุญเนาะค่ะ ค่ะ ก็ดีใจนำทุกท่านนะคะ ก็บ่ค่อยได้มาทักทายเอฟซีท่านผู้ชมเนาะค่ะ มันบ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะ สถานที่มันก็บางทีมันก็มีสิ่งรบกวนเนาะค่ะ ก็คือที่คลิปที่ผ่านๆมาก็บ่จักเสียงหมาเสียงหยังแหน่เนาะค่ะ บางทีก็จะมีแต่เสียงดนตรีกับตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ นานๆทักทายกันทีหนึ่งเนาะค่ะ ก็ถือว่าเอฟซีท่านผู้ชมกำลังจะมาติดตามหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหวยเฮามันเข้าเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เข้าเทิงนอยเทิงลาวเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อต่อๆไปก็จะนำพยายามเอาหวยเด็ดๆมาฝากอีกเนาะค่ะ เอามาทุกมื้อนั่นล่ะค่ะ แต่ก็ ให้ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ อย่าหลงใหลมัวเมาเนาะค่ะ ค่ะ ก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นอบายมุขการพนันแม้แต่อย่างใดเนาะค่ะ แต่ว่าให้เฮามีสตินะคะ มีสติในการเล่นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็สิมีโชคมีลาภกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ติดตามช่องอมิตตาชาแนลนะคะ ให้เอฟซีท่านผู้ชมถูกหวยรวยล้าน ถูกทุกงวดทุกงวด ถูกทุกมื้อทุกมื้อ ถูกบ่เซามันก็สิถึงล้านเองเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ถืกมื้อเดียวเป็นล้านโลด เฮาก็บ่มีเงินซื้อปานนั้นดอกเนาะค่ะ แอดก็บ่ได้เล่นคู่มื้อดอกค่ะ ก็แล้วแต่ช่วงเนาะค่ะ หาตัวใดเฮามัก ตัวใดเฮาชอบ เฮาก็จั่งเล่นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าส่วนมากมันก็จะเป็นหวยที่ว่าเข้าดีอยู่ค่ะ มันมีที่มาที่ไปเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดตามสูตร แล้วก็บ่ได้เฮ็ดมีสูตรมาเนาะค่ะ มันมีหม่องเอาอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เอานำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนั่นล่ะค่ะ เอามาฝากเอฟซีท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ผู้ใดเชื่อผู้ใดมักกะลงทุนเนาะค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ มื้อนี้ก็มาทักทายเอฟซีท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าหวยเข้าดีใจเนาะค่ะ เทิงบรรยากาศรอบๆข้างนี่มันสะดวกเนาะค่ะเนาะ บางมื้อมันก็บ่สะดวก มันบ่ได้มีเสียง มันบ่มีบรรยากาศเงียบๆ มันก็อัดคลิปบ่สะดวกปานใดเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้มันสะดวกก็เลยถือโอกาสมาทักทายเอฟซีท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันหน่ายกันเด้อค่ะ ช่องใหม่เนาะค่ะ ผิดพลาดจั่งใดก็ติเตือนมาได้นะคะ ติชมมาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ในคลิปนะคะ ช่องอมิตตาชาแนลก็ขอฝากนะคะ ฝากเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ให้กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าแชร์ไปหลายๆ หลายๆ ก็สิมีคนเข้าชมหลาย ก็สิมีคนติดตามหลายเนาะค่ะ นี่คือเป็นกำลังใจให้ช่องอมิตตาชาแนลนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ